วันนี้จะมารีวิวการ หว่านข้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นลุงทำค่ะ ลุงกับพี่ทำไม่ได้ทำเองดอก นี่ค่ะ เริ่มหว่านแล้วค่ะข้าว ทำประมาณ5 ไร่ หว่านเสร็จก็นกพิราบลง เต็มนะคะ ลงกินเม็ดข้าว อันนี้หว่านเสร็จก็ฝนก็ตกเลย มันก็เลยไม่ค่อยงอก เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดู โอ้ นี่มันมีทางน้ำลงดา นี่ค่ะ บรรยากาศ ก็แกก็มาดูน้ำทุกวันนะคะ มันก็ไม่ค่อยงอกดอก เหมือนแกจะดำนาแซมด้วย นี่ค่ะ มีอันนี้ด้วย แกก็ โอ้ แกไอ้นี่ด้วย แกเอาต้น ขุดต้นอันนี้ขึ้นดา นี่ค่ะ แกก็ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยค่ะ ถ้าไม่ฉีดนี่ โอ้โห โคตรรกนะคะ นะคะ ทำประมาณ 3-4 บิ่ง ตรงนู้นเดินไปยากค่ะ เดี๋ยวข้าวงอกก่อนจะพาไปดู นี่ค่ะ หลังบ้าน ทำนาอยู่หลังบ้าน ตรงนี้ก็ไม่ค่อยงอกค่ะนี่ น่าจะงอกดอกนี่ งอกอยู่ ฟูไปเหยียบอะไรเขานี่ หมา เหยียบเขานั่นค่ะ ยามเย็นก็เสียงนก สะสาดเลย ร้องดีแท้ๆ เอาลวดหนามไป เดี๋ยวเขาจะเหยียบ นี่ค่ะ ไม่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีปูไม่มีอะไรแล้วค่ะ พอนั่นก็ฉีด เอาฟู ลงมานี่ มึงมานี่เลย นั่นอย่างพอได้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีปูไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่า เหมือนสารเคมีมันเยอะ นะคะ ทำให้นั่นยาด้วย เต็มนะคะ นี่ก็เสียงฟ้าร้องเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ บรรยากาศโคตรดีนะคะ ถ้า ตอนเย็น เดี๋ยวจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยว โอ้ มีลูกสมุนตามมาอยู่ในป่านั่นค่ะ นั่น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 มาลงมา ไหน ฟูอย่าทำน้อง นี่ พี่ฟูทำหนูเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวจบการรีวิว ทุ่งนาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวได้คืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีก